โต๋ศักดิ์สิทธิ์แอบถ่ายคลิปน้องไบรท์นั่งร้องไห้ เหตุผลน่าเอ็นดูจริงๆน่ารักน่าเอ็นดูสมกับเป็นขวัญใจแฟนข่าวจริงๆค่ะสำหรับไบรท์พิชญทัฬห์หรือที่รู้จักกันในชื่อน้องไบรท์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอล่าสุดที่โต๋ศักดิ์สิทธิ์คุณสามีของเจ้าตัวนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เผยให้เห็นใบหน้าแสนเศร้าและคราบน้ำตาขณะที่น้องไบรท์กำลังนั่งร้องไห้เพราะยังไม่อยากที่จะเดินทางกลับบ้านหลังทั้งคู่ได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดเทศกาลมาเที่ยวพักผ่อนที่ไทเปพร้อมกันนั้นโต๋ศักดิ์สิทธิ์ยังเขียนบรรยายรายละเอียดถึงโมเมนต์ที่ทั้งน่ารักน่าเอ็นดูนี้ผ่านแคปชั่นใต้โพสต์ด้วยว่าถึงเวลากลับมีคนร้องไห้อย่างกระเด็กเลยงานนี้ทำเอาแฟนคลับเอ็นดูถึงความเสียใจในครั้งนี้โดยในคลิปมีบทสนทนาหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อโตถามว่าร้องไห้ทำไมไบรท์ตอบว่าอยากไปเที่ยวอีกเหตุการณ์ในคลิปดังกล่าวนะคะมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากและหลายคนตั้งคำถามว่ากำลังจะมีน้องหรือเปล่าเขาคงเหนื่อยแบบนานๆพักทีมีน้องหรือเปล่าคะปกติคนมีน้องจะอ่อนไหวง่ายน้องมาแน่ๆเลยน้อยใจง่ายอารมณ์อ่อนไหวง่ายขึ้นโอโอไว้ไปเที่ยวใหม่นะคะน้องไบรท์พี่ยุทธใจดีให้ลาได้อยู่แล้วเป็นต้น
ไปไหน
ร้องไห้ทำไม
อยากไปเที่ยวอีก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ